กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆเลยนะครับดูไปให้จบคลิปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะท่านจะได้รู้ว่าเหรียญปีพศนี้คือปีพศอะไร ผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ราคาตกเหรียญละประมาณเท่าไหร่ในระดับ ยู เอ็น ซี และที่สำคัญที่สุดคือเหรียญที่ผ่านการใช้ครับจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ อย่าลืมนะครับว่านักสะสมมือสมัครเล่นจะไม่เคยมีหรอกครับ เหรียญในระดับ ยู เอ็น ซี แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วมีแน่นอนครับจะมีมากมีน้อยแล้วแต่บุคคล ส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับนี่เป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กนะครับท่าน เป็นเหรียญลักษณะแบบสองสีครับนิกเกิลอยู่วงนอกครับ ส่วนสีทองอยู่ข้างในครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่เหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเนี่ยสวยงามไม่เบานะครับ โอเคครับแบบนี้ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับเห็นชัดเจนนะครับ นี่เห็นแบบนี้ค่อยชัดเจนหน่อยครับ ส่วนด้านหลังก็ รัชกาลที่เก้าครับท่านเรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับ คมชัดเจ๋วมากครับโอเคมากนะครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดรอยเขียนอะไรให้เห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย โอเคมากนะครับ เรามาดู ขอบเฟืองครับเนี่ยขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ยโอเคมากนะครับสวยงามเอาการนะครับเนี่ยขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับสำหรับเหรียญ สิบบาทเนี่ยจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะครับเหรียญสองบาทจะยาวกว่าครับขอบเฟืองสลับเรียบนี้นะครับ ดูดีนะครับไม่มีระบุระบี้เลย แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังครับนี่ครับ ประเทศไทยครับ ประเทศไทยเห็นชัดเจนนะครับ อักษรเบลครับเนี่ยอักษรเบลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านสองห้าสี่เก้านะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ แล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ผมชัดเจ๋วมากครับสำหรับวัดอรุณครับดูดีครับเป็นชัดเจ๋วเกณฑ์มากเลยซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับ แล้วท่านเห็นอะไรไหม เห็นอะไรแปลกๆไหมนี่ครับตรงกลางนี่ครับเป็นเหมือนกับเหรียญลักษณะแบบเหรียญไส้แตกครับแบบนี้ครับนี่ครับ เป็นทั้งวงเหรียญเลยครับทั้งวงรอบเลยครับ แล้วดูด้านนี้ครับด้านนี้ก็เช่นกันครับดูสิครับเนี่ย ไส้แตกครับ หมดเลยครับ แต่อูก็หายนะครับเหลือแต่หัวสลูก็หายเหลือแต่หัวครับกินหางกินหัวไปหมดเลยครับ กินหางไปหมดเลยครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้าเนี่ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับท่าน น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับสำหรับ พระ เศียรเล็กเหรียญ พระเศียรเล็กนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญนะครับท่าน โอ้โหเยอะนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน เก้าแสนสามพันเหรียญนี่เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับท่าน ก็เจอบ่อยอยู่นะครับไม่ใช่ไปเจอบ่อยผมก็เจ็บแล้วครับ ได้ประมาณร้อยกว่าเหรียญเกือบสองร้อยเหรียญแล้วครับสำหรับปีสี่เก้าเนี่ย มันหาพอหาได้อยู่ใน ระบบหมุนเวียนครับง่ายๆเลยครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านสำหรับปีสี่เก้านี้ครับ ระดับ ยู เอ็น ซี ตกหกสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านถ้าผ่านกันใช้แล้วครับบอกบอกครับยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทแค่นั้นเองนะครับท่าน ไม่มากไม่หมายอะไรครับตอนที่ผมดูเหรียญนี้ครับได้ครับยี่สิบบาทได้ชัวร์ครับเพราะขอบเฟืองไม่มีรอยบุบรอยบี้ให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับเพราะฝั่ง มุมบรมมุรุพงษ์ท่านแล้วก็ด้านหลังนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับแบบนี้นะครับที่นักสะสมก็ต้องการราคาดีนะครับ